วาล์วตัวนี้ก็จะเปิดออกนะครับก็เหมือนกับ ถังระบายท่อระบายกลิ่นแก๊สที่ส้วมบ้านเรานะครับจริงๆถามว่า เอามูลคนลงได้ไหม ได้นะครับได้เพราะนั้น คุณสามารถที่จะดีไซน์ต่อท่อตรงนี้เข้า ห้องส้วมคุณได้เลย ที่เสร็จราดน้ำลงนี่เลย นะฮะ เพราะฉะนั้น อยู่ <coughs> ที่อุดรเนี่ยเขาซื้อนะครับซื้ออะไรนะ มูลคนเนี่ยเนาะอุจจาระเนาะ เอาพวก เอามาใส่นะครับเป็นรถละ100 200นะครับก็มาใส่ครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือบ่อแบบ fixed dome นะครับ อันนี้ตัวนี้คืออะไรฮะตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือตัวที่จะ สมมติว่าเราจะใช้แล้วก็ปิดวาล์วตัวนี้ป้องกันการออกนะครับแล้วก็เปิดตัวนี้ไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว อะไรฮะตัววัดว่าแก๊สมีไม่มีนะครับก็คือใส่ลูกโป่งไว้ ใส่ลูกโป่งไว้นะครับ ใส่ลูกโป่งแล้วก็ถ้ามันมีแก๊สมันก็จะป่องออกถูกไหมฮะป่องออกนะครับถ้าเราจะใช้ก็ปิดไว้นะครับปิดไว้ตอนนี้ไม่มีลูกโป่งนะครับจริงๆมาใส่แล้วมันหายไม่รู้ใครไปไหนนะครับ ก็ ถ้าป่องออกเราก็รู้แล้วแหละว่ามีแก๊สนะครับแล้วก็เปิดวาล์วนะครับ คราวนี้ ถามว่าแก๊สที่เกิดขึ้นมันมีความดันถูกไหมฮะแก๊สที่เกิดขึ้นมีความดันนะครับ เราต่อทางเข้าต่อทางออกนะครับเพราะนั้นความดันที่เกิดขึ้นนะครับความดันที่เกิดขึ้นมันจะดันกากตะกอนนะครับมาออกท่อนี้นะครับมาออกท่อนี้เพราะนั้นท่อนี้กับท่อนั้นต้อง ท่อนี้ต้องมีระดับที่ต่ำกว่าถูกไหมครับเพราะนั้นแก๊สความดันที่มันดันอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะดันตะกอนที่อยู่ข้างล่างตรงพื้นมันก็จะดันออกตรงท่อนี้นะครับ ตะกอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำของเหลวนะครับเขาเรียกว่าสลัด สลัดก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จริงๆแล้วต้องลาดพื้นแล้วก็ทำเป็นคลองวงเวียนนะครับแล้วเอาแกลบมาใส่ เพื่ <coughs> อที่จะดักตะกอนที่เป็นสารอาหารแล้วเราสามารถที่จะเอาไปเป็นปุ๋ยได้เลย ครับแต่ถ้าเป็นทำเป็นพื้นดินได้ไหมได้ พื้นดินก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เวลาเราจัดการมันจะจัดการยากมันจะไม่ได้ ปุ๋ยที่ต้องการมันจะซึมลงไป เราลาดพื้นแล้วก็ทำเป็นคลองวงเวียนให้มันไหลเป็นวนเวียนไป ให้มันสัมผัสกับ อากาศและก็แสงแดดเยอะๆนะครับแต่ถ้าเป็น slope ลงไปเลย ทิศทางการไหลของน้ำมันจะควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องทำเป็นคลองวนเวียนตรงนี้ครับ คือ apply มาจากระบบการบำบัดน้ำเสียแบบคลองวนเวียนครับโอเคตรงนี้เข้าใจแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้นะครับพอแก๊สได้แล้วแก๊สไปไหนครับแก๊สก็จะมาสู่ เขาเรียกว่าถังดักน้ำและก็ปรับความดันของแก๊สนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าแก๊สโดนความร้อนมัน ขยายตัวและมันลอยขึ้นถูกป่ะ แก๊สโดนความร้อนขยายตัวลอยขึ้นนะครับแก๊สโดนความเย็น หดตัวควบแน่นเบาลงหนักถูกไหมฮะเพราะนั้น อาจารย์ก็ออกแบบไว้ว่าให้แก๊สมันมาครับแก๊สมันเข้าด้านล่างนะครับถังนี้ก็จะเหมือนกับถังปรับความดันนะครับแล้วก็ข้างนอกนี้จะเป็นน้ำถูกไหมฮะน้ำนะครับน้ำก็คืออะไรฮะทำให้แก๊สมันเย็นตัวนั่นเอง ทำให้แก๊สเย็นตัวเพราะนั้น แก๊สก็จะมาบรรจุอยู่ตรงนี้ด้วยความดันที่ใช้ความเย็นในการควบแน่นแก๊สนะครับเพราะนั้นถ้าเราอยากให้มันมีแรงดันเยอะเราต้องใช้เลยฮะ น้ำแข็งมาเทใส่ถูกไหมฮะมันจะเย็นนะฮะมันจะเย็นแล้วก็สามารถที่จะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน pressure นะครับ ถามว่าตัวนี้คืออะไรฮะ ตัวนี้ก็จะต่อจากข้างล่างนะครับแต่ต่อขึ้นมาประมาณสักเท่านี้ ข้างในถังเนี้ยตรงข้างล่างประมาณ5เซนจะเป็นน้ำทั้งหมด นะครับแก๊สจะสัมผัสกับน้ำเพื่อดักกับคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อดักคาร์บอนไดออกไซด์นะครับกับดักน้ำนะครับหมายถึงว่า แก๊สชีวภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นมาปฏิกิริยามันจะมีน้ำอยู่ด้วยเมื่อใดก็ตามที่มัน ย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับมันก็จะได้ มีเทนไฮโดรเจนซัลไฟด์แอมโมเนียแอมโมเนียม นะครับแล้วก็เซลล์ของแบคทีเรียแต่ถ้ามันใช้อากาศเมื่อไหร่นะครับเวลาเราเปิดระบายออกอากาศมันเข้าถูกไหมฮะเพราะนั้นมันก็จะได้คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งทำให้แก๊สไม่ติดไฟนะครับเพราะนั้นเราต้องดักคาร์บอนไดออกไซด์กับไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับก็ใช้น้ำเป็นตัวหลักเพราะนั้นถังนี้ หน้าผิว5เซนจะมีน้ำ แก๊สเข้ามาสัมผัสกับน้ำแน่นอนแล้วก็น้ำที่เกิดในแก๊สก็จะดักเพราะน้ำดักน้ำได้ดีน้ำจะดักน้ำได้ดีครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวชี้วัดว่าถ้าน้ำอยู่ระดับไหนนะฮะ มันจะมีระดับน้ำอยู่น้ำข้างในถ้าน้ำลดเราก็เติม เพื่อที่จะให้น้ำอยู่ข้างในนะครับนะเราก็ควบคุมได้ พอแก๊สจากตรงนี้นะครับเราก็ผ่านไปตรงนี้เพื่อใช้งานครับเราก็มาดูทางนี้ครับ ไปทางนี้